สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูกะเพราหมูสับไข่ดาวนะง่ายๆเลยนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะใช้เป็นซอสกะเพราสำเร็จรูปของยี่ห้อหมีปรุงนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะนำพริกนะครับกับกระเทียมปริมาณเท่าๆกันเลยนะครับนำมาโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเผ็ดมากก็โขลกให้ละเอียดได้เลยนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งกระทะนะครับ ตัวนี้ผมก็จะทอดเป็นไข่ดาวก่อนนะครับ น้ำมันร้อนได้ที่ก็ตอกไข่ของเราลงไปนะครับ ค่อยๆแซะไข่นะครับ เบาๆ แล้วก็ใครที่ชอบไข่ดาวสุกๆเนี่ยก็ทอดนานกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าผมจะชอบแบบไข่ดาวที่แบบว่าไข่แดงมันยังเยิ้มๆอยู่นะครับ ทอดไข่ดาวได้ที่ก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะครับ จากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปตามด้วยพริกกระเทียมที่เราโขลกเอาไว้นะครับนำพริกกระเทียมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมเลยนะครับ จากนั้นก็ใส่หมูสับลงไปนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ประมาณ 6 ขีดนะครับผม ตามด้วยน้ำเปล่าสักเล็กน้อยนะครับ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนหมูเนี่ยเริ่มสุกได้ที่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะใส่ซอสเป็นซอสผัดกะเพราสูตรพริกแห้งนะครับ ของยี่ห้อหมีปรุงลงไปนะครับผม ตัวนี้ผมใส่ประมาณ1ทัพพีนะครับ 1-2 ทัพพี จากนั้นก็ผัดให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันดีนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยใบกะเพราของเรานะครับผมนำลงไปผัด ตัวนี้ผมก็จะปิดเตาเลยนะครับ จากนั้นก็พร้อมตักเสิร์ฟได้เลยครับ ก็เป็นเมนูผัดกะเพราที่ใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อซอสผัดกะเพราสูตรพริกแห้งของยี่ห้อหมีปรุงเนี่ย ก็สั่งซื้อทาง Shopee Lazada <coughs> หรือว่าจะสั่งซื้อทาง TikTok Shop ก็ได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับ ใครที่สนใจอยากลองซื้อไปนำใช้ดูก็ลองซื้อไปได้นะครับผม เป็นเมนูผัดกะเพราที่ทำง่ายมากๆเลยครับ ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบเยอะด้วยนะครับ อร่อยได้ใน 5 นาทีครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ